น้ำยาอนามัยจะมีผลอะไรต่อจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงไหมคะถ้าใช้ประจำแล้วก็จำเป็นแค่ไหนที่จะใช้น้ำยาอนามัยในการทำความสะอาดร่างกายค่ะ
ทำความสะอาดร่างกายหรือทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น
ขอบคุณครับเพราะถ้าน้องใช้ทำความสะอาดร่างกายน้องหมดตัวแน่เนื่องจากมันแพงใช่ไหมครับขอบคุณครับเชิญนั่งครับ น้ำยาที่เขาเรียกว่าน้ำยาอนามัยบางคนก็เรียกว่าสบู่เหลวอนามัยบางคนก็บอกว่าน้ำยาเฉพาะที่ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแล้วแต่จะใช้ชื่อต่างๆนานาไป คุณสมบัติที่มันแตกต่างจากสบู่คืออะไร คุณสมบัติก็คือน้ำยาชนิดนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆในขณะที่สบู่เนี่ยจะเป็นด่างถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามามองครับว่าผิวบริเวณนั้นของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นกรดหรือมันเป็นด่างมันเป็นกรดอ่อนๆครับมันเป็นกรดอ่อนๆเพิ่งจะปกป้องผู้หญิงจากการโดนเชื้อราโดนเชื้อแบคทีเรียหรือโดนอะไรต่างๆภายนอกมาทำร้าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามานั่งมองว่าโดยหลักทฤษฎีที่แท้จริงแล้วถ้าเราเอาด่างไปล้างเอาสบู่ไปฟอกเนี่ยมันก็จะทำให้ความเป็นกรดอ่อนๆเราเสียไปจริงไหมครับกลายเป็นด่างโอกาสที่เราจะติดเชื้อราเชื้อแบคทีเรียน่าจะง่ายกว่าการใช้น้ำยาเฉพาะจุดซ่อนเร้นถูกต้องไหมครับนั้นโดยหลักการก็เป็นอย่างนั้นต่อมาก็มานั่งถามตัวเองว่าถ้าเราใช้น้ำยาจุดซ่อนเร้นในนั้นมันมีอะไรมันก็ต้องมีสารอะไรต่างๆที่ปรับสภาพให้เป็นกรดอ่อนๆขณะเดียวกันก็อาจจะมีน้ำหอมหรือมีแอลกอฮอล์อะไรต่างๆงั้นถ้าเกิดจะใช้ก็เลือกใช้ชนิดที่มันไม่มีแอลกอฮอล์ผสมถ้ามีแอลกอฮอล์ผสมแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ผิวอ่อนๆบริเวณนั้นเป็นไงครับ มันเกิดการอักเสบระคายเคืองได้และถ้าเกิดจะใช้ก็ใช้เฉพาะภายนอกเท่านั้นไม่ต้องสวนล้างเข้าไปภายในนะครับไม่ว่าอะไรก็ไม่ต้องแต่ถ้าเกิดน้องๆจะถามผมว่าในวัยรุ่นนะครับในวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนยังไม่เยอะความอับชื้นยังไม่เยอะโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรต่างๆยังไม่เยอะมีความจำเป็นจะต้องใช้ไหมคำตอบก็คือว่ายังไม่จำเป็นนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่ผ่านการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับผู้ชายเขาก็มักมีความรู้สึกว่าถ้าใช้แล้วมันมั่นใจดีเนื่องจากกลิ่นมันจะสะอาดกลิ่นมันสะอาดก็เพราะว่าความเป็นกรดเป็นด่างที่เป็นกรดอ่อนๆทีนี้น้องๆวัยรุ่นจะใช้อะไรถึงจะดีทำความสะอาดตรงนั้นสำหรับน้องๆผู้หญิงครับน้ำสะอาดดีที่สุด เพราะว่าน้ำสะอาดมันก็จะเป็นกลางมากที่สุดกับตัวเราถูกไหมครับเราต้องพยายามได้สารเคมีไม่ว่าอะไรก็ตามน้อยที่สุดและถ้าจะใช้ก็เลือกใช้ที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด ถ้าเกิดมันมีคราบไคลอยู่ก็ใช้น้ำอุ่นครับชะมันจะไปหรือใช้สำลีชุบน้ำอุ่นอ่อนๆเช็ดมันก็ไปแต่ที่แน่นอนที่สุดน้องๆจะต้องจำเอาไว้นะครับอย่ากินยาปฏิชีวนะโดยพร่ำเพรื่อน้องๆผู้หญิงนี่ต้องเตือนไว้เลยเพราะถ้ากินยาปฏิชีวนะโดยพร่ำเพรื่อเช่นแก้สิวแก้อักเสบโน่นโน่นนี่นี่เนี่ยเวลามันกินเข้าไปมันจะไปฆ่าแบคทีเรียที่เป็นมิตรภายในของเราจริงไหมครับเมื่อแบคทีเรียที่เป็นมิตรเราตายไปราจะขึ้นครับ นอกจากนี้แล้วถ้าเรากินยาปฏิชีวนะเป็นระยะหนึ่งเราควรจะกินโยเกิร์ตหรือเครื่องดื่มที่มันมีแบคทีเรียที่ชื่อว่าแลคโตแบซิไลโดยทำแบบนี้น้องๆก็ใช้น้ำสะอาดรักษาความสะอาดก็พอแต่ที่อยากจะแนะนำมากเพิ่มกว่านั้นก็คือชุดชั้นในพยายามใช้ชุดชั้นในที่เป็นผ้าฝ้าย 100% ซึ่งเหมาะกับประเทศไทยเราจะได้ไม่ชื้นแบบนั้นก็โอเค
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร